สวัสดีครับท่านพ่อแม่พี่น้อง มิตรหมอแคนแฟนหมอลำ แล้วก็คนที่มีความเมตตาต่อรายการครูเนาว์เล่าทุกเรื่องครับ พากันกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้ผมนี่ถือว่าเป็นผู้มีพระคุณ แล้วก็เป็นผู้ที่มีความเมตตาต่อผม ก็ขอกราบสวัสดี กราบงามๆกับพี่น้องครับ เมื่อนี้ก็เป็นอาการจั่งใดบุผมก็ได้เป็น มันเป็นวิตกกังวลหรือบ่ก็บ่รู้จักว่าเจ้าของเป็นจั่งใด เพราะว่ามันมีอาการไอ ติดต่อกันเป็นอาทิตย์แล้วล่ะ แล้วมันเป็นๆหายๆแหม เหตุผลมันสิเกิดจากผมไป ฉีดวัคซีนหรือบ่ก็บ่รู้เพราะว่าผมฉีด วัคซีนมาเรียบร้อยแล้วแต่ว่ามีอีกตัวหนึ่งก็คือไข้หวัดใหญ่ผมไปฉีดแล้ว แต่ฉีดไข้หวัดใหญ่มามันเป็นคล้ายๆครั่นเนื้อครั่นตัวเป็นคือเจ้าของสิไข้นี่แหมแต่หากบ่ไข้เดะ เป็นจั่งใดก็บ่รู้จัก แล้วบัดนี้ ก็เลยสังเกตเจ้าของอยู่ ครับลางเทื่อก็ปวดหัวปวดหยังขึ้นมาจั่งซี้แต่ว่าไปตรวจแล้วมันบ่มีหยังดอก ไปตรวจร่างกายแล้วบ่มีไข้แล้วก็บ่มี ไอ้ โควิดก็บ่เป็นนำเขา ตรวจหลายเทื่อแล้วครับบ่เป็น แต่ว่ายาก็ฉีดไป2เข็มแล้ว วันที่17นี่ก็สิฉีดอีกเข็มหนึ่งแอสตราเซเนกาเพิ่นให้เลือกเอา ระหว่างแอสตราเซเนกากับอัน ไฟเซอร์ ผมก็เลยว่าเจ้าของฉีดแอสตรามาแล้ว2เข็มก็สิฉีดแอสตราต่อไปนั่นล่ะ คุณหมอเพิ่นให้เลือก เอาสิเอาหยังสิจองให้ว่าซั่นเพิ่นว่า มื้อนี้ก็เป็น อาการคือว่านั่นล่ะ มื้อนี้ก็อยากไปเบิ่งหมอลำเด้ มื้อนี้มีหมอลำอยู่อำเภอนาด้วงจังหวัดเลยอยู่ที่ว่าการอำเภอนาด้วง มีหมอลำให้ชม คณะศิลปินภูไทยวีรพงษ์วงศิลป์ เพิ่นมาแสดงอยู่หั่น เมืองเลยในช่วงวันที่1ถึงวันที่14นี่มีแสดงนี่เป็นคณะที่2คณะแรกก็แสดงวันที่8ระเบียบวาทศิลป์ของคุณพ่อเอ๊ะของเรานี่แหละ นะครับเพิ่นก็พาทีมงานมาแสดงอยู่วัด ป่าสัมมานุสรณ์ บ้านโคกมน อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยในงานครบรอบ มรณภาพ27ปีพระคุณเจ้าหลวงปู่ชอบฐานสโม เนี่ยมื้อนี้เป็นมื้อที่2เป็นงานเก็บบัตรมื้อนั้นวันที่8งานฟรีของระเบียบวาทศิลป์เพิ่นจ้างมา มื้อนี้เป็นงานเก็บบัตรอยู่อำเภอ นาด้วงจังหวัดเลย ศิลปินภูไทวีรพงษ์วงศิลป์นำทีม ก็สิบ่แม่นคณะใหญ่ดอกครับก็สิทีมส่ำเพิ่นเคยเอามาอำเภอผาขาวมื้อนั้นล่ะที่ผมเคยถ่ายคลิปให้พวกเฮาเบิ่ง ครับอันนี้ก็เป็นรายงานข่าวให้ทุกคนฟังอยากไปอยู่แต่ว่า คันเจ้าของบ่ค่อยปลอดภัยเท่าใดก็สิจักสิไปบ่ไป ไปอาจสิไปเล่อๆลาๆแล้วก็มาเพราะว่าสุขภาพเป็นเรื่องสำคัญเราต้องดูแลตัวเอง อะไรที่มันจะเสี่ยงเราก็ไม่ไปในที่เสี่ยงนะครับ นี่เราก็มา พอดีก็ไปเห็นเฟซของคุณแพรวพราวแสงทองเมื่อเช้านี้แล้วก็ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ย เพิ่นออกมาโพสต์ว่าเป็นวันแรกที่ได้กินข้าวกับครอบครัว ครับ สำหรับแพรวพราวแสงทองนี่ผมรู้จักตั้งแต่เพิ่นแสดงเป็นหมอลำซิ่งคู่กับคุณเด่นชัยดาวเด่นชัย วงศ์สามารถของท็อปไลน์ ครับเด่นชัย วงศ์สามารถ ผมรู้จักกันอ้ายอ้ายจ้ายับเข้านะมาเป่งน้ำเสนาให้น้องแน่นั่นแหมมักเพลงนั่นนะ มักเรากับเพิ่นผู้ใดก็ร้องบ่ได้คือเล่าเด้ผู้อื่นก็ไปร้องหลายคนอยู่ แต่ว่าคันเล่าร้องเพลงนี้ยามใดหั่น ผมละมักเอาโลดมักคุณแพรวพราวแสงทอง เราคุณแพรวพราวแสงทองนี่เพิ่นก็ มีความสนิทกับผมระดับหนึ่งเนื่องจากผมก็เป็นแฟนคลับเพิ่นเนาะ เพิ่นมาแสดงทั้งเมืองเลยเพิ่นก็เคยมา กินข้าวกินน้ำนำกันกับอันน้องยุ้ย กับน้องยุ้ยจังเสีย ไปซึ่งเป็นผู้จัดการเพิ่นนั่นแหมผู้จัดการยุ้ยนั่นแหม เพิ่นก็มาก็เคยไปกินข้าวนำกันอยู่หลายเทื่ออยู่ดอกครับหลายเทื่ออยู่ไปกินข้าวนำกันกับเพิ่นผมก็ตามฟังตามเบิ่งตลอด นะครับ เราก็ บัดนี้ได้ยินข่าวว่าเพิ่น ติดโควิดว่าซั่น ครอบครัวเพิ่นนะแล้วก็คนในวงเพิ่นหลายคนอีกวงหนึ่ง ก็ ไปทักทายให้กำลังใจ โดยเฉพาะคุณยุ้ยนี่ก็ ผู้จัดการเพิ่นนี่ก็ทักทายกันให้กำลังใจกันดูแฟนคุณยุ้ยคือกัน แฟนเพิ่นนี่ก็ทักทายกันบ่อยๆโดนๆก็เทื่อนึงลางเทื่อก็คิดพ้อก็ทักทายหากัน นะครับ ก็ วันขึ้นบ้านใหม่ของน้องยุ้ยผมก็ไปพุ่นก็ไปเจอผู้แพรวพราวแสงทองแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บ้านหินเหล็กไฟ บ้านคุณยุ้ยนี่ก็ไปอยู่จน เกือบสอดแจ้งแหม งานขึ้นบ้านใหม่เพิ่นน่ะผมไปอยู่จนฮอดตี 5วะ ซับว่าสอดแจ้งซะไป ไปนั่งไปคุยกันเนื่องจากมีความสนิทสนมพอสมควร บัดนี้เพิ่นพากันเป็นไข้หวัดยอดฮิตโควิดของเฮานี่แหละ ก็คิดส่งกำลังใจไปฮอดเพิ่นอยู่ นะครับส่งกำลังใจไปฮอดเพิ่นบัดนี้เห็นเพิ่นออกจากโรงพยาบาลมาอยู่กับลูกกับเต้านี่ก็มีความดีใจ ว่าโอ้ตลอดปลอดภัยแล้วเนาะ ซึ่งนี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งของโควิดที่มันติดแล้วก็รักษาได้ ติดแล้วรักษาได้แล้วก็หายแล้วก็มาอยู่บ้าน เพราะนั่นเนี่ย ผมคิดว่าคนไทยน่าจะเปลี่ยนทัศนคติ ที่มีความหวาดกลัวต่อคนที่ติดเชื้อเนี่ย เราต้องเปลี่ยนว่าเราไม่ได้หวาดกลัวแต่เราระมัดระวัง รักษาระยะห่างใส่หน้ากากอนามัยพกเจลแอลกอฮอล์อย่างที่ว่านี่แหละ ผมว่าทุกคนมีโอกาสติดอย่างผมนี่ก็มีโอกาสเพราะว่า วัคซีนก็คือเราไปฉีดเชื้อของมันเนี่ยไป ฝังไว้ในตัวเราแล้วมันก็สร้างภูมิต้านทานมา ทุกวันนี้มันก็กลายพันธุ์อะไรไปไม่รู้ผมก็ไม่เข้าใจหรอก สารพัดสารเพพันธุ์มัน นะครับก็สิพันธุ์ไก่ดิติพันธุ์ไก่ตอกพันธุ์ไก่อัน ตีพันธุ์ไก่แก่พันธุ์ไก่ดำพันธุ์ไก่ไข่ไปทั่วทิพย์ทั่วแดนตัว มันก็สิกลายพันธุ์ไปทั่วทิพย์ทั่วแดนล่ะ เฮาก็อย่าไปใส่ใจมัน ตอนนี้ก็ แพทย์หมอเขาว่าจังไดก็ให้เชื่อเพิ่นนั่นแหละเนาะ เขาว่ายี่ห้อนั่นดียี่ห้อนี้ดียี่ห้อนี้ขี้ร้ายสุดท้าย ดีทุกยี่ห้อขี้ร้ายทุกยี่ห้อผมว่าน่ะ เพราะว่าฉีดยี่ห้อใดก็มีการติดได้คือกัน แต่ว่ามันจะไม่ลงปอดมันจะไม่อันตราย <coughs> บอกมากก็ไอเห็นบ่ ไอแล้วมันเป็นคล้ายๆคือเขาเป็น คล้ายๆคือเขาเป็นหอบเลยไหม คล้ายๆประมาณนั้นแหละมีอาการตอนนี้คล้ายๆคือเขาเป็นหอบแล้วมันก็ไอแล้วก็เมื่อย แต่ว่าห่างๆนี่มันสิไอห่างๆบ่ไอทีดอกคันเราใส่เสียงสิมันก็สิไอ แต่ว่าไปหาหมอก็เคยไปกินยามาแล้วอาทิตย์นึงยาแก้อักเสบมันก็หายมา แต่ว่าอาการคล้ายๆเป็นหอบมันบ่หาย ก็เลย เฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังก็พยายามที่สิบ่ใส่เสียงแรงบ่ใส่เสียงดังสินะครับเนี่ย ก็ให้กำลังใจกันไหมเพราะว่าทุกคนมีโอกาสที่จะติดแล้วทุกคนมีโอกาสหาย น้อยนักน้อยคนนอกจากคนนั้นสิเป็นโรคแบบ ผู้เฒ่าหรือเด็กน้อยหรือคนป่วยระยะสุดท้ายจังซี่แหม หันใจปลายเงียบๆจังซี่นะถ้าไปติดนี่อันตรายจังซั่น ส่วนพวกเฮานี่ก็ มันก็บ่อันตรายแรงเท่ากับคนที่ภูมิคุ้มกันหรือร่างกายบ่แข็งแรง ยังเป็นปกติ ก็งานนี้ก็ขอส่งกำลังใจไปให้คุณแพรวพราวแสงทองผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์น้องยุ้ย นะครับยุ้ยท็อปไลน์เพิ่นนั่นล่ะเพิ่นนิลุยชาแนลเพิ่นนั่นล่ะ ไปพ้อกันอยู่คำม่วงก็ทักทายปราศัยกัน คือเก่าฮู้จัก สนิทสนมกัน เนาะ แล้วก็เพิ่นมาพี่เพิ่นก็มายามผมไปพุ่นก็ไปยามเพิ่น ก็ส่งกำลังใจไปให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ส่งให้แพรวพราวแสงทอง แล้วก็ครอบครัวของเพิ่นแล้วก็ลูกวงของเพิ่น ให้หายจาก ทุกโศกโรคภัยติดไปก็ดีละใจนึงก็ได้ติดดีติดแล้วก็หาย มันสิได้เห็นบ่ติดอีกจังซี่แหม คือผมเว้าเรื่องน้องแบมธนวัฒน์อัน น้ำมีหกว่านั่นแหละว่า ติดแต่มันแล้วแล้วซะจะมันยากทาแล้วค่อยอีกทาแล้วค่อยอีกมันก็บ่แล้ว ติดเราก็สิรักษาก็สำบายบัดนี้มันภูมิคุ้มกันเจ้าของสินะละวานะ ห่วยทั้งเทื่อกระสุนอยู่ด้วยผมก็ได้ วัคซีนก็ฉีดแล้วบัดนี้มันวัคซีนในร่างกายเจ้าของนี่ว่ามันติดให้มันแล้วซะ แล้วก็จะได้รักษาหายนะมันคันแขวเนาะแต่ถึงยังไงก็ไม่มีใครอยากติดเพราะว่ามันก็ใช้งบประมาณในการรักษาก็นานแต่ว่าเมื่อมันติดแล้วเนี่ยเราก็อย่าไปตั้งข้อรังเกียจเดียดฉันกันทุกคนต่างช่วยเหลือให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ครับเมื่อพูดถึงผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์และแพรวพราวแสงทองแล้วเนี่ย เขาก็มีการสำรวจของหมอลำสตอรี่ เขาไปสำรวจโพล นะครับ ว่าใครเป็นคนที่ หมอลำในดวงใจของคุณ ทั้งซิ่งและไม่ซิ่งนั่นแหละเขาเอาไปรวมกัน ปรากฏว่าในหมอลำสตอรี่นี่คุณแพรวพราวแสงทองกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ย มาอันดับหนึ่งแล้วก็พ่อเอ๊ะที่ผมกล่าวไปคลิปที่แล้วเนี่ยมาอันดับที่สอง นะครับ เขาก็เอาไปโพสต์ขึ้น ตอนนี้เขาก็บอกว่าหายแล้วกลับบ้าน <coughs> นะครับ ตอนนี้คุณแพรวพราวและผู้ใหญ่บ้านก็หายแล้วกลับบ้านส่วนคุณยุ้ยก็ต้องไปตามเอานะครับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แพรวพราวแสงทองขึ้นแท่น คู่รักผู้ทรงอิทธิพลที่สุด ในโลกออนไลน์โซเชียลเน็ตเวิร์ก เห็นบ่ครับ มีคนติดตาม กว่า3 ล้าน subscribe ปาดคนติดตาม3 ล้าน ผมนี่คนติดตาม 27,200 กว่าคน ผมเฮ็ดมา4 ปีพุ่นเด้คนตาม 27,000 แต่ว่า ของเพิ่นคนตาม3 ล้าน หมายถึงร่วมกัน2คนมั่ง3 ล้านโอ้โหถือว่าหลาย ของน้องกระต่ายพรรณนิภานี่ก็คนตาม2 ล้านพุ่นที่สมัยนั้นนะผมไปเบิ่ง2 ล้าน ถือว่า นะครับ ถือว่า เยอะพอสมควรถือว่าเป็นเน็ตไอดอลได้นู่นแหละนะครับถือว่าเป็นเน็ตไอดอลเยอะพอสมควร นะครับเพราะฉะนั้นแล้วนี่ก็ ให้กำลังใจนะให้กำลังใจกัน นะครับ แล้วก็เป็นคนที่มีผลงานแล้วก็เป็นคนที่เพิ่นเลี้ยงดูคนใน เพิ่นเลี้ยงดูลูกน้องเพิ่นคือแม่คือลูกคือพี่คือน้องนี่แหม คือพี่คือน้องของเพิ่นเนี่ย เลี้ยงดูปูเสื่อดี อยู่บ้านเพิ่นนี่ฮักกัน พ่อเพิ่นจังซี่ก็เพิ่นก็มีอาชีพเพิ่นก็เป็นผู้ใหญ่บ้านติเหรอ แล้วก็มีอาชีพเฮ็ดโรงสีขายเด้ครอบครัวเพิ่นน่ะบ่แม่นธรรมดาเฮ็ดโรงสีขาย เพิ่นก็เป็นคนครอบครัวเพิ่นเป็นคนรวยพอสมควรอยู่ วันแถวๆนั้นวันทั่วไป มาเติมกับลูกสาวมีชื่อมีเสียง ในด้าน ร้องรำทำเพลงนี่ก็เป็น อีหยังที่สิเฮ็ดให้ครอบครัวมันดีขึ้น ยิ่งมาประสานกันกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สองเสียงมาอยู่นำกันนี่ ต่างคนก็ต่างมีแฟนคลับตามมานะครับ ก็ทำให้สองพลังนะครับ ก็ทำให้สองพลังนี่มันบวกพลังบวก ขนาดตอนนี้ก็คือถ้ารายได้จาก YouTube กับเพจเนี่ยก็น่าสามารถเลี้ยงตัวเองได้นะครับ ที่ทำวงอยู่ก็เป็นห่วง แพรวพราวแสงทองพูดตลอดว่าที่เป็นห่วงที่ทำอยู่ก็เป็นห่วงลูกน้องกลัวลูกน้องจะไม่มีกินกลัวลูกน้องจะตกงานเท่านั้นแหละ ส่วนตัวเองก็เอาตัวรอดแล้ว พออยู่พอกินแล้วเพิ่นว่าเนาะอันนี้ก็หยิบมาเล่ามาบอกสู่เฮาฟังบ่มีหยังเท่านี้ล่ะก็ให้กำลังใจน้องแพรวพราวแสงทองผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วก็หมอลำทุกๆคณะ หมอลำทุกๆคณะที่ได้แสดงบ่ได้แสดงนี่ตอนนี้ก็มื้อนี้มื้ออื่นนี่เนาะมื้ออื่นก็สิเป็นของวงหยังกันล่ะแม่นจักรพันธ์เพิ่นขวัญใจแฟนๆบ่รู้สิได้แสดงบ่ได้แสดง ค่อยว่ากันเนาะค่อยว่ากันก็ตามรุ่นกันอีกต่อไป แล้วก็ตามรุ่นให้ประเทศไทยแล้วก็ให้โลกนี้ปลอดภัยจากโรคนี้ด่วนๆไวๆเนาะครับสุดท้ายนี้ก็บ่มีหยังกินใหญ่บกจกใจลงใหญ่เขินเป็นหาดใหญ่ขาดเป็นว่างชัยตูพระว่างชัยมั่งคลังเงินคำเกี่ยวอย่าได้ขาดเขินทงให้ห้องใสดังทองในเบาเงินทองและเขาเต็มกระเป๋าอุ้งตึงนอนหลับไปได้เงินพันนอนฝันได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนย่างแกงแขนได้เงินล้านหลายล้านหลายล้านปราศจากทุกโศกโรคภัยบ่ว่าสิเป็นแฟนคลับแฟนเพลงบ่ว่าสิเป็นคุณแพรวพราวแสงทองบ่ว่าสิเป็นหมอลำศิลปินนะครับหายแก่ทุกคนตลอดจนคนไทยทั้งหลายครับขอบคุณครับสวัสดีครับ